คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะตุ๊กตายังมีกิจกรรมดีๆค่ะจากมูลนิธิปิดทองหลังพระนะคะที่พวกเขาเนี่ยลงพื้นที่ค่ะไปช่วยพี่น้องเกษตรกรนะคะที่หนองเลิงเปือยนะคะอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะต้องบอกว่าวันนี้ที่เราจะไปฟังความรู้สึกเขาเนี่ยเพราะว่ามีทั้งหน่วยงานภาครัฐนะคะแล้วก็รวมไปถึงมูลนิธิปิดทองหลังพระค่ะที่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพวกเขาในเรื่องของแหล่งน้ำทำให้วันนี้พี่น้องชาวเกษตรกรนะคะมีน้ำใช้น้ำกินจากเมื่อก่อนค่ะที่ไม่มีใช้เลยวันนี้พวกเขามีพร้อมทุกอย่างแล้วเดี๋ยวเราจะไปฟังความรู้สึกของพวกเขานะคะว่าพวกเขารู้สึกยังไงกันบ้างค่ะ
สำหรับหนองเลิงเปือยครอบคลุมพื้นที่สองอำเภอคืออำเภอร่องคำกับอำเภอกมลไสยพื้นที่เกษตรรอบๆหนองเลิงเปือยประมาณ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ไร่ก่อนจะมีการขุดลอกแห่งนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนแสนสาหัสถึงตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์บอกว่าต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือโดยเฉพาะปิดทองหลังพระที่เข้ามาช่วยประสานกระทั่งโครงการใหญ่ๆอย่างนี้ให้สามารถเกิดขึ้นได้
มูลนิธิปิดทองหลังพระนั้นมีพลังในการขับเคลื่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังทางด้านการประสานกับ ทางทหารกับงบประมาณ ซึ่ง โครงการลักษณะอย่างนี้ ในกาฬสินธุ์เองหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเองไม่มีโอกาสได้เกิดหรอกครับถ้าไม่มีมูลนิธิปิดทองหลังพระมาเป็นคนประสานแล้วเป็นคนจุดประกายให้เกิดโครงการดีๆอย่างนี้สำหรับพี่น้องประชาชนครับเป็นความโชคดีครับท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก ท่านพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะ ได้สั่งการว่าหน่วยทหารขุดเสร็จแล้วต้องย้อนกลับมาดูแล พื้นที่ตรงนี้นะประมาณหนึ่งปีมูลนิธิปิดทองหลังพระนั้น จะอยู่โครงการนี้อีกสามปีกว่ามูลนิธิปิดทองหลังพระไปที่ไหนจะอยู่หกปีครับ จะดูแลหกปีหลังจากที่มูลนิธิปิดทองหลังพระไปแล้วจังหวัดจะต้องดูแลต่อโดย การขับเคลื่อนมีกองทุนมีกติกาของกลุ่มเราจะให้ความยั่งยืนอยู่บนพื้นฐานของพี่น้องประชาชนมีความเข้มแข็งยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเองครับ
เช่นเดียวกันกับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกเขารู้สึกดีใจค่ะที่จะได้แหล่งน้ำทั้งน้ำกินน้ำใช้โดยไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำหลากและก็น้ำแล้งอีกต่อไป
แต่ก่อนนะครับพื้นที่ของ อำเภอร่องคำอำเภอกมลาไสยนี่มันมีปัญหาส่วนหนึ่งเป็นที่ลุ่มส่วนหนึ่งเป็นที่ดอนนะครับ เพื่อปัญหาต่างๆที่ตามมา ฤดูแล้งก็ขาดแคลนน้ำทำการเกษตรส่วนที่ดอนนะครับเวลาหน้าฝนก็ส่วนที่ลุ่มก็มีปัญหาน้ำท่วมติดต่อกันถึง สี่ ห้า หก ปีนะครับตรงนี้ก็เลยมีปัญหากับชาวบ้านในส่วนของปิดทองเข้ามาแก้ปัญหาหนึ่งอันดับแรกก็คือแก้ปัญหาน้ำแดงนะครับ อันดับสองก็เรื่องน้ำท่วมก็บรรเทาความเดือดร้อนนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรและพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดีก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ว่าโครงการนี้เข้ามาพี่น้องอำเภอร่องคำอำเภอกมลาไสยก็รู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งนะครับที่โครงการนี้เข้ามาช่วยเหลือและก็ให้ความสำคัญแก่พี่น้องประชาชนนะครับ
พอมีโครงการปิดทองหลังพระเพื่อมาช่วยเหลือนะครับ พี่น้องเกษตรกรนี่พึงพอใจมากครับเพราะว่ามันจะมีน้ำใช้ในตลอดทั้งปีครับเพราะว่าโครงการของพระราชดำรินี้มาช่วยเหลือของพี่น้องตรงๆครับขอขอบคุณปิดทองหลังพระโดยเฉพาะท่านชายครับต้องขอขอบคุณครับ
นอกจากนั้นนะคะยังมีการเตรียมความพร้อมมีการจัดตั้งเกษตรกรต้นแบบที่ลงมือทำการเกษตรล่วงหน้าไปแล้วเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่อไป
จริงๆการทำเกษตรแบบวิถีพอเพียงเนี่ยค่ะมันเป็นอะไรที่ว่าทุกคนชาวบ้านเนี่ยทำกันอยู่แล้วแหละในครัวเรือนนะคะก็อยากให้ทุกๆท่านนะคะสนใจในเรื่องเกษตรกรรมเนี่ยเข้ามาอย่างน้อยปลูกผักสวนครัวกินที่บ้านลดรายจ่ายไม่ต้องไปหาซื้อในตลาดเพราะเราไม่ทราบหรอกค่ะว่าในตลาดเนี่ยผักมาจากที่ไหนบ้างมาจากตำบลใดบ้างเมืองใดบ้างถ้าเราปลูกกินเองที่บ้านเนี่ยเราจะลดรายจ่ายแล้วก็ปลอดภัยในชีวิตแล้วก็สุขภาพของเราค่ะปิดทองหลังพระเนี่ยให้โอกาสให้โอกาสคนให้โอกาสพวกเราในการที่ว่าไปศึกษาดูงานให้เราได้เรียนรู้ในสิ่งต่างๆที่เราไม่เคยพบไม่เคยเจอแล้วก็เอามาปรับทัศนคติให้ให้โดนใจกับเราสองคนมากที่สุด ค่ะ
ที่สำคัญการรวมตัวกันของพี่น้องประชาชนที่นี่มีพระอาจารย์มหาสุภาพพุทธวิริโยผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาคุณธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์วัดป่านาคำเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการอบรมจิตใจการสร้างจิตสำนึกกระทั่งงานทุกอย่างลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
ทุกที่รวมถึงที่นี่ทำได้ ที่นี่ทำได้ทุกที่ทำได้เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจตีโจทย์ให้แตกประชากรทุกหมู่บ้านมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีชาวบ้านที่มุ่งมั่นและสามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทุกหมู่บ้านจะมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไงไงก็ต้องล้าหลังแล้วก็มีอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่รอคอยดูตัวอย่างยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนที่นี่ก็คือการพัฒนาคน สิบเปอร์เซ็นต์ แรกให้มีความเข้มแข็งเราไม่สามารถเปลี่ยนคนทั้งแผ่นดินได้ในคราวเดียวแต่เราสามารถเปลี่ยนคน สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ของในพื้นที่ที่หนองเลิงเปือยจากทั้งหมด ห้าสิบสาม หมู่บ้าน ห้าพัน กว่าครัวเรือนเรามีจุดมุ่งหมายประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ คือประมาณ ห้าร้อย ครัวเรือนถ้าเราสามารถเปลี่ยนคน ห้าร้อย ครัวเรือนได้ให้เกิดความชัดเจนคน ห้าร้อย ครัวเรือนนี่แหละจะมีพลังในการไปเปลี่ยนคนอีก สี่พันห้าร้อย ครัวเรือน
เป็นความรู้สึกและการเตรียมความพร้อมที่น่าชื่นชม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องประชาชนที่นี่จะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ